ส้ม
หือ
ใส่หลายส้ม
บักนาวทางไหนหวานกว่าเดะนี่ อ่ะเตรียมบักนาวไว้ก่อนนะครับ มันจะตอนเฮ็ดมันจะง่าย นี่ครับผู้ปรุงผู้เทื่อก็ได้
โอ้ยเริ่มเทผงชูรส
อืม ได้สิบ่แซ่บ
อันแนวแซ่บก็อยู่น้ำมันล่ะ
เดี๋ยวเราน้อมบัดนี้ โอเคครับ
เมื่อปลาหมึกมาเกยตื้นเมืองอีสานต้องมีเมนูนี้เกิดขึ้นครับ นั่นก็คือลาบปลาหมึก บ่าวไมค์เห็นเอื้อยอ้ายหลายๆช่องเฮ็ดเป็นตาแซ่บตาแซ่บบ่าวไมค์ก็เลยขอมาเฮ็ดนำเด้อครับบัดนี้ไปเริ่มกันเลยครับ เครื่องปรุงก็ง่ายๆแบบลาบทั่วไปเลยนะครับ ใส่น้ำบักนาวข้าวคั่วพริกป่นผงชูรสแล้วก็น้ำปลาครับผมคนโคเล่คลุกเข้าให้เข้ากันพอเข้ากันดีแล้วเฮาก็ใส่ต้นหอมพริกซอยเฮาลงไปเลยครับ เรียบร้อยครับผมกับเมนูลาบปลาหมึกในมื้อนี้มาเด้อครับเด้อมาซิมนำกันครับผมนี่ก็เป็นเทื่อแรกของบ่าวไมค์คือกันครับพ่อแม่พี่น้องเอื้อยอ้ายคนใดเคยกินแล้วแน่แซ่บบ่แซ่บแนวใดก็คอมเมนต์เข้ามาเล่นนำกันเด้อครับเด้อ
ผมมีหมดแดงซ้ายบ่ล่ะครับบัดนี้ คือแกบแต่เนาะมื้อนี้ อ่ะก็ตะหมอบตอบขาใส่รถไป นั่งแกบแกบครับผมมื้อนี้ ย่านตะหมดแดงซ้ายแล้วบัดนี้ ครับกราบสวัสดีครับผม มาพ้อกันอีกแล้วกับบ่าวไมค์อินดี้ผู้เก่าผู้เดิมนะครับผม ไปเกินไปก่อนหน้านี้แล้วเนาะครับเนาะ ว่าสิพาลาบปลาหมึกนะครับผม <laughs> ปลาหมึกมาเกยตื้นเมืองอีสานนะครับบ่แล้วเมนูลาบดอกมื้อนี้ มาครับมาซีมนำกันเด้อบัดนี้เฮาก็เฮ็ดเทื่อแรกนะครับผม กินครั้งแรกคือกันครับ กินเทื่อแรก ไปบ่เป็นการเสียเวลาลุยเลยครับ ก่อนอื่นก็ขอห้องทองให้จักหน่อยนะครับเด้อย่านแสบท้องนะ กินข้าว กินข้าวซะก่อนนะครับ มาบัดนี้ มานอน เอาน่องปลาหมึกเฮา นอนใส่ผักก่อนนะครับ เอากินแกมกับผัก ผมจิ้มมาก่อนอันนี้บักพริกเผ็ดเผ็ดครับผม แต่ว่าหันแซ่บแซ่บ มาครับ อืม ว่าบ่ได้เด้อครับเด้อ แซ่บคือเพิ่นว่าอยู่ ผมเห็นเพิ่นเฮ็ดหลายช่องว่า เป็นตาแซ่บ เอามาเฮ็ดเบิ่งก่อนนะว่าซั่น ว่าบ่ได้ครับแซ่บอีหลี เป็นโตเลยครับผม อื้อหือ อื้อหือ เชื่อได้มักดีหลายครับผม มาเลยครับเด้อแซ่บๆนำกัน มาซีมนำกันครับผม รสสัมผัสดีหลายนุ่มนึบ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 เลยครับ อื้อหื ม อืม <coughs> หลงหูคอ อืม
เก็บภาษีแล้ว
หึ
เก็บภาษีแล้วก็ให้ฟังข้างหลังตอนนี้มันพากันกินข้าวปุ้น
โอ้ ไปนะพ่อน
อืม
เก็บไปเว้ยกินบ่ทันนะเจ้า <laughs> เฒ่าก่อนแล้วนะครับเนาะ เอามาแบ่งกันกินครับผมใหญ่ล่ะผักก็ใหญ่เด้อครับเด้อ ผักกองโฟมผักชีลาว ใหญ่พอกินแล้ว
ที่ห้องก็ยัง
ที่หอมก็กำลังใหญ่ครับผม <coughs> ลืมบอกทางหลังนี่สวนผักนะครับผม กำลังเก็บ อื้อหือของผักไฮโดรโปนิกนะครับผมเมื่อผักหนามเนาะ ปลูกเอง ว่าไว้เลยท้ายคลิปครับผม ไปซื้อหัวหนึ่งหัวหนึ่งก็ประมาณถือนะครับ ผักกาดหัวเดียวนะครับผมจักบาทจักบาทแม่เดี๋ยวนี้
สี่สิบห้าสิบ
พูดแล้วครับ สี่สิบบาทห้าสิบบาทหัวหนึ่ง
ผักกาดเขียวผักสลัด
ผักกาดแก้วสลัด หัวใหญ่ๆนะครับผม
ทุกอย่างหั่นล่ะหน้าฝนแพง
พอปลูกกินเองได้เท่ากับปลูกปลูกไปน้ำร่องไปน้ำครับผมลองผิดลองถูกไป ค่อยเฮ็ดค่อยทำไปแล้วครับ ถ่ายคลิปคือกันครับผม ถ้าผู้ใดอยากถ่ายอยากอันนี้ ให้เริ่มเฮ็ดเลยครับอย่าถ่าเด้อ อย่าถ่าคือผม <laughs> ผ่านมาเป็นปีไปยังกล้าถ่ายนะครับผม พอเริ่มได้ก็เริ่มเลยครับ บ่แม่นว่าฉันสิผ่านมื้อนี้มื้ออื่นเนาะ ผมก็เฮ็ดมานี่ปีกว่าแล้วปีเกือบสองปีล่ะ ซ้ำสิได้ซ้ำนี้นะครับผม แต่กี้อายบ่กล้าเว้าครับผม เว้าบ่คล่องปานนี้เด้แต่กี้เว้าติดๆขัดๆซุมื้อนี้สิไคแหน่ครับผม <laughs> เนาะบ่ว่าผู้ใดเนาะเว้าอยู่กับกล้องผู้เดียว ก็เขินแหน่ล่ะเนาะนะครับผม อืม โอ้ยบ่ทันแล้วจ้ะ
อิหยัง
นึกว่าเก็บแล้ว
อ๋อ ก็สิเก็บหลายแหน่ตัว
ครับผู้เฮ็ดกับข้าวให้
ตั้งสอนผักชีหอมพุ่นล่ะเฮ็ดจังเก่งอยู่ ขึ้นสายก็กำลัง
ว่าส่วนมากผมสิเป็นผู้ถ่ายกับผู้กินกับผู้ตัดนะครับ พอดีก็ได้เป็นกิจกรรมครอบครัวนะครับผม
อากาศกรอบสันนั่นเริ่มทายจะฮออยู่เด้
แม่เป็นผู้เฮ็ดผมเป็นผู้ถ่าย <laughs> แต่บางคลิปผมก็เฮ็ดเองอยู่ครับ แต่ว่ามาหันเสียเวลาในจักหน่อย
อากาศกรอบว่า
เฮ้อ
อากาศกรอบเริ่มพอแล้ว
ผู้หนึ่งเว้าแนวหนึ่งผู้หนึ่งเว้าแนวหนึ่งเนาะ
หนีก่อน เก็บผักไปเขาแล้ว
มันสิยองกันค่าสวนผักเลยเนาะครับเนาะแนวนี้ <laughs> นะครับเอาแล้วเนาะคือสิเฮิงแล้วล่ะ แซ่บแซ่บครับผม ลาบปลาหมึกในมื้อนี้ มาฮอดเมืองอีสานปลาหมึกต้องถูกลาบครับผม <laughs> ลงโคกแล้วต้องมาลาบครับผมเกลือกกับขัวบัดนี้หอมหอม ไปปลาหมึก ปลาหมึกเกยตื้นเมืองอีสาน มานะครับเด้อแซ่บๆนำกันครับผม อีกคำหนึ่งให้พี่ให้น้องไผเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เข้ามาเล่นนำบ่าวไมค์ในเด้อครับเด้อขอบคุณหลายๆนะครับผม